หวั่นแรงงานพม่า 300,000 หลุดจากระบบ NGO ยื่นรมว. 6 ปัญหา แนะ 5 ข้อเสนอที่สอดคล้องกับบริบทความไม่สงบเครือข่าย NGO ด้านแรงงานข้ามชาติส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแสดง 6 ข้อกังวล พร้อมเสนอแนะ 5 ข้อเพื่อแก้ไขปัญหา เรื่องที่แรงงานพม่าราวๆ 300,000 คนอาจหลุดจากระบบภายในสิ้นเดือนตุลาคม 2567 เนื่องจากไม่สามารถจัดการทำเอกสารพิสูจน์สัญชาติได้ทัน ตามกรอบเวลาที่คณะรัฐมนตรีกำหนด หลังจากทางการพม่าขอให้กรมการจัดหางานปิดศูนย์รับรองเอกสาร CI จนเหลือเพียงแห่งเดียว วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่า เครือข่ายองค์กรประชากรข้ามชาติ ร่วมกับมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา ได้ส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และอธิบดีกรมการจัดหางาน เพื่อแสดงความกังวลใจ และข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบาย กรณีเอกสารแรงงานข้ามชาติ และการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ โดยเนื้อหาบางส่วนระบุว่า สถานการณ์ต่อเนื่องการระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีผลให้เกิดการปิดด่านชายแดนไทยพม่า และสถานการณ์การรัฐประหารในพม่า เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 และความรุนแรงด้านการสู้รบในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์การสู้รบที่จังหวัดเมียวดี ในเดือนเมษายน 2567 ที่ผ่านมา ไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาลง ส่งผลต่อการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ ที่มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการ และแรงงานข้ามชาติอย่างต่อเนื่อง สรุป 6 ปัญหาหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุว่า เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 มูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา เครือข่ายประชากรข้ามชาติ ผู้แทนสภาอุตสาหกรรม ผู้แทนจัดหางานจังหวัดตาก ตัวแทนแรงงาน ภาคประชาสังคม ได้มีเวทีแลกเปลี่ยน เพื่อในการจัดทำข้อเสนอระบบการจ้างงานภายใต้การทบทวนการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ โดยมีข้อกังวลดังนี้ 1. แรงงานข้ามชาติจำนวนมากกำลังหลุดออกจากระบบ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมาย และเสี่ยงที่จะเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ และการใช้แรงงานบังคับ 2. มีความเสี่ยงที่จะเกิดช่องว่างการบริหารจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเอื้อประโยชน์ให้เกิดเอกสารการคุ้มครองภายใต้ระบบการคอร์รัปชัน 3. แรงงานไม่สามารถดำเนินการจัดทำเอกสารรับรองบุคคล ที่ศูนย์บริหารจัดการการทำงานของแรงงานพม่าแบบเบ็ดเสร็จ ที่จังหวัดสมุทรสาคร ได้ทันตามกรอบระยะเวลาที่มติคณะรัฐมนตรีกำหนด วันที่ 31 ตุลาคม 2567 โดยศักยภาพการให้บริการของศูนย์ ยังมีความไม่สอดคล้องกับจำนวนแรงงานที่ยังตกค้าง 4. เสถียรภาพในการจัดการด้านเอกสารประจำตัวแรงงานของประเทศต้นทางที่ไม่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปิดศูนย์บริหารจัดการการทำงานของแรงงานพม่าแบบเบ็ดเสร็จ ในขณะที่ยังมีจำนวนแรงงานที่ยังตกค้างอยู่จำนวนมาก และระยะเวลาตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดก่อนเวลา 4 เดือน 5 อัตรากำลังแรงงานขาดแคลน ซึ่งจะส่งผลต่อผู้ประกอบการที่ใช้แรงงานข้ามชาติในธุรกิจ 6. ความเสี่ยงเรื่องการถูกหลอกจากกระบวนการจัดหางาน พบว่ามีการจ่ายเงินให้นายหน้าดำเนินการให้ แต่เมื่อกระบวนการไม่ผ่านหรือติดขัดก็ไม่ได้รับเงินคืน ไม่มีการรับรองหรือยืนยันได้ว่าแรงงานจะได้เอกสารตามที่นายหน้าชี้แจงไว้ในประเทศต้นทางบางกรณีภายหลังที่เข้ามาทำงานพบว่าประเภทงานที่ทำไม่ตรงตามสัญญา ระเบิดเวลาลูกใหญ่อยู่ที่หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 คนงานพม่ามากกว่า 2 ล้านจะต้องต่อใบอนุญาตทำงาน ซึ่งทิศทางของกรมการจัดหางาน อยากให้ทำ MOU แบบพิเศษที่ชายแดน แต่แรงงานพม่าส่วนใหญ่ยังกังวลใจเรื่องการเกณฑ์ทหารในพม่า พวกเขาไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยจากสถานการณ์สู้รบในพม่า และยังกังวลใจเรื่องการทำเอกสารหนังสือเดินทางที่จะต้องทำใหม่ว่าทำได้หรือไม่ เพราะมีเรื่องการเสียภาษี 2% และบังคับโอนเงินกลับบ้านผ่านธนาคารในกำกับรัฐบาลทหารพม่า 25% ของค่าจ้าง มีบทลงโทษห้ามออกนอกประเทศ และไม่ออกหนังสือเดินทางให้ ดังนั้นถ้ามาตรการของไทยยังผลักให้แรงงานต้องมีเอกสารจากพม่าเดินทางกลับ มีแนวโน้มที่แรงงานจะอยู่แบบผิดกฎหมายมากขึ้น อดิศรกล่าว